ที่จะเรียนรู้จับหลักมันให้ได้ ซึ่งเราก็พยายามย่อยที่สุดแล้วคือจับหลักให้ได้ถ้าจับหลักได้เนี่ยเดี๋ยวทีมเขาเข้าไปเนี่ยเราไปเรียนรู้จากประสบการณ์จริงมันจะมันจะเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น
แบ่งหัวใจเป็นสี่ห้องค่ะ หัวใจเรามีสี่ห้อง
แตกต่างบ้านไม้กับบ้านปูนเนี่ย ลองลองยกตัวอย่างความดูมันว่าจะแพร่ ความ เย็นของดินหรือว่า เคยคิดบ่ครับ
บ่บ่บ่มีกังวลครับ โอ้
ตัดมี
คิดไม่มีไม่มีเข้าไป มันก็สิมีแน่อยู่แหล้วยามฝนตกฝนลงเนาะ เก็บแมงงวดหมู่นั่นแหละ
คือคือผมได้ยินอย่าง
แน่ธรรมดา
เคยได้ยินมาเนาะบางคนอยู่บ้านปูนนี่เสีย นอนกับพื้นปูนนี่มีแพร่ปูนนี่แพร่ตันแค่มีน่ะ เออมันเกิดผื่นคันขึ้นมาเนี่ยตอนนี้มาอยู่บ้านดินนี่มีความคิดจะเป็นคือบ้านปูนบ่
มันก็สิมีส่วนอยู่แหล้วนอนกับพื้นปูนเนาะ ปูนเทพื้นเนาะ
เนี่ยผมเจาะดู ผมเจาะเนี่ย เจาะทุบปุ้ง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 ไม่เป็นไร อ๋อแสดงว่าที่เปิดหน้าต่าง ตายเลยเนี่ยแต่กระเบื้องกระเบื้องเนี่ยเขา อยู่ในห้องอัด